สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Purple INS Podcast นะคะ จะเป็น podcast ที่มาพูดคุยนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการประกันภัยต่างๆนะคะ เพื่อว่าเราจะได้แชร์ความรู้นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันว่าพวกเราเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้างในการที่เราทำประกันไปในแต่ละปีนะคะของเรานะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับประกันรถยนต์ อ่า อันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะปีปีหนึ่งเนี่ยเสียค่าประกันรถยนต์เนี่ยหลายหมื่นบาท พอได้เคลมเนี่ยก็ ก็มีการขึ้นเบี้ยเนาะ <laughs> แล้วถ้าเกิดไม่ได้ใช้เนี่ยก็เหมือนเหมือนจ่ายเงินทิ้งไปเปล่าๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องหลายๆคนก็อยากจะรู้เนาะว่าไอ้การที่เรามีประกันไว้เนี่ยนอกจากจะเขาจะช่วยซ่อมรถเราจ่ายค่านู่นค่านี้ให้เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ ประกันรถยนต์ที่เราจ่ายตังไปแพงๆหลายพันหลายหมื่นบาทเนี่ยนะคะ เขาช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า ถ้า เราขับรถชนคนตาย บริษัทประกันช่วยเหลือเราอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะ อันนี้ฟังฟังหัวข้อแล้วอาจจะตกใจนะ ต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์นะคะที่ ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่มันสะเทือนใจแล้วก็มีความสูญเสียเยอะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นมาจริงๆ เป็นอุบัติเหตุนะคะ ต้องยอมรับว่าอุบัติเหตุเนี่ยบางทีมันก็คาดเดาไม่ได้มันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ หลายหลายๆคนที่มีประกันรถยนต์เนี่ยต้องบอกว่าก็เบาใจไปส่วนหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยประกันเนี่ยจ่ายค่าเสียหายให้แน่นอน สองนะคะ ประกันก็สามารถให้คำปรึกษาทางกฎหมายเบื้องต้นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ เราขับรถไปชนคนตาย แล้วเรามีประกันรถยนต์อยู่นะคะ ประกันช่วยแน่นอน อันดับแรกต้องบอกว่าประกันรถเนี่ยมันมีหลายแบบจริงๆ แต่ละแบบเนี่ยมันก็มีการช่วยที่ไม่เหมือนกัน วงเงินที่ไม่เท่ากันนะคะ อ่า ต้องบอกก่อนว่าประกันรถยนต์ในประเทศไทยในบ้านเรานะคะ จะแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าประกันรถยนต์ภาคบังคับ และแบบที่สองเราเรียกว่าภาคสมัครใจ อ่ะมันต่างกันยังไงเนาะ ประกันรถยนต์ภาคบังคับตัวนี้นะคะ หรือที่หลายๆคนคุ้นกันว่าพรบพรบตัวที่เป็นแผ่นกระดาษเนี่ยนะคะ ที่ต้องทำทุกปี ถ้าไม่ต่อไปต่อภาษีรถไปต่อทะเบียนรถไม่ได้ ตัวนี้แหละเรียกว่าพรบ รถยนต์จ่ายประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะรถกระบะจ่ายประมาณเก้าร้อยกว่าบาทรถตู้จ่ายพันกว่าบาทอ่ะราคาประมาณนี้จ่ายหลักร้อยหลักพันต้นๆเนี่ยคุ้มครองอะไรบ้างพรบเนี่ยถ้าไม่ทำโดนตำรวจจับนะ เพราะเขาถือว่าการที่เรามีรถขับรถบนท้องถนนแล้วเนี่ย อุบัติเหตุเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้จริงๆและถ้าเกิดความสูญเสียมันเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เขาเขาเรียกว่าคนที่เป็นเหยื่อ คนที่ถูกละเมิดนะคะผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ได้รับเสียหายเนี่ยควรจะได้รับการชดเชยเยียวยา นะคะบางครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางครั้ง ผู้ที่ขับรถเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ในช่วงที่สถานะการเงินไม่ได้ ไม่ได้เหลือเฟือมากการไปชนใครแล้วไปละเมิดเขาให้บาดเจ็บไม่ว่าจะ เป็นแค่ทางกายหรือว่าถึงกับเสียชีวิตนั่นนะคะคือบางทีมันก็อาจจะไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปเยียวยาเขาได้มากพอดังนั้นเนี่ยกฎหมายจึงกำหนดไว้ว่าทำพรบไว้เถอะ จ่ายหกร้อยจ่ายพันหนึ่งนะคะก็เป็นอะไรเนี่ยอย่างน้อยคนเจ็บคนตายเนี่ยเขาได้รับค่าชดเชยแน่นอนพรบบอกว่า ถ้าเกิดใครมีแค่พรบนะพรบบอกว่าถ้าเผอิญเนี่ยไปชนคนตายพรบเนี่ยจะจ่ายค่าชดเชยนะคะให้ผู้ที่เราไปทำเขาเสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยนะ ห้าแสน บาทจ่ายไปเลยเต็มที่ ห้าแสน บาท อืมแล้วก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้กับตัวของของผู้ที่เป็นคนผิดด้วยเหมือนกัน นะพรบเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มครองทั้งคนขับนะคะแล้วก็คนที่เราไปชนเขาเลย แบบนี้เนาะก็คือถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยมันก็จะมีค่ารักษาพยาบาลอยู่แค่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการสูญเสียอวัยวะด้วยเนี่ยมันก็จะเบิกได้ได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นฝ่ายผิดแต่ว่า เอ่อถ้าเราไปชนถ้าเราเป็นฝ่ายถูกอันเนี้ยเราถึงแก่ความตายหรือว่าเริ่มมีการสูญเสียอวัยวะนะคะตัวนี้ได้สูงสุดเนี่ยที่ ห้าแสน บาทเหมือนกันกับการถ้าเราไปชนคนอื่นตายพรบก็จะจ่ายชดเชยให้กับ ท่านที่เสียชีวิตคนนั้นเนี่ย ห้าแสน บาทนะคะ แล้วก็แต่ถ้าใครนะคะที่มีประกันอื่นเพิ่มด้วย ที่ไม่ใช่แค่พรบเพราะส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่านิยมทำกันมากเลยเป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะทำประกันชั้นหนึ่งบวกพรบอ่าถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเราจ่ายแพงกว่าแน่นอนว่า มันต้องได้ความคุ้มครองเยอะกว่าแน่นอน อ่าแบ่งไปก่อนนะว่าภาคบังคับพรบจ่ายแต่เป็นภาคสมัครใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะหรือทำชั้นสองบวกชั้นสามบวกหรือแค่ชั้นสามธรรมดาเนี่ยก็จ่ายเหมือนกัน ต้องบอกก่อนว่าตัวประกันภาคสมัครใจประกันชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกชั้นสามเนี่ยเขามักจะมีความคุ้มครองบุคคลภายนอกให้อยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทต่อคนไม่เกินสิบล้านบาทต่อครั้งอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราไปชนคนเขาเสียชีวิตแล้วปั๊บเนี่ย นะคะพรบจ่ายก่อน ใครที่ทำประกันภาคสมัครใจไว้ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง สองบวก สามบวกนะคะ ประกันภาคสมัครใจเหล่านี้จะจ่ายตาม ส่วนใหญ่แล้วความคุ้มครองเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเอ่อขออนุญาตเรียกว่าเป็นเป็นศพละหนึ่งล้านบาท นะคะ ในหนึ่งครั้งเนี่ยจ่ายไม่เกินสิบล้าน แปลว่าถ้าเกิดว่าเรามีการชนคน หนึ่งคนเสียชีวิต ตัวพรบจ่าย ห้าแสน ตัวประกันจ่ายให้เพิ่มอีกหนึ่งล้าน นะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็น มีการชนหลายคนเสียชีวิตตัวเนี้ยนะคะ ต้องดูความคุ้มครองประกันอีกทีว่าเป็นเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะลิมิตอยู่ที่สิบล้าน เขาจะบอกว่าหนึ่งเหตุการณ์จ่ายสิบล้าน แต่ว่าหนึ่งล้านบาทต่อคน แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเราชนเก้าคน ประกันเขาจะจ่ายให้คนละ คนละหนึ่งล้าน สรุปรวมแล้วเนี่ยประกันจ่ายทั้งหมดเก้าล้าน แต่ถ้าเกิดชนสิบเอ็ดคน ประกันก็จ่ายแค่ คนละสิบล้านแค่สิบคน คนที่สิบเอ็ดเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มเอง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะต้องจ่ายมากจ่ายน้อยจ่ายอะไรเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ต้องต้องต้องมองว่า เอ่ออยู่ที่คู่กรณีเราด้วย ถ้ามันมีการฟ้องร้องนะคะ ไปขึ้นศาลแล้วครอบครัวเขาเนี่ยมีการเรียกเพิ่ม อันนี้ต้องดูที่ศาลตัดสินอีกทีนึงว่าเขาจะเรียกเพิ่มเท่าไหร่ เพราะแน่นอนแหละว่า ชีวิตของคนเนาะมันประเมินค่าไม่ได้ บางคนก็เป็นเสาหลักของครอบครัว บางคนก็เป็นคนที่ ครอบครัวรัก เป็นคนที่รักของใครหลายๆคนเนี่ย ดังนั้นมันประเมินค่าไม่ได้การสูญเสียเขาไป เขาก็เป็นทั้งกำลังของครอบครัวเขา เป็นกำลังของประเทศชาติด้วย ดังนั้นเนี่ยมูลค่ามันประเมินไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้มันต้องไปอยู่ที่เรื่องของศาลกัน ประกันเนี่ยก็จะช่วยเหลือในค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะคะ ตาม กรมธรรม์ประกันภัยหรือสัญญาประกันภัยที่เราทำเอาไว้ บริษัทประกันไหนที่มีความคุ้มครองสูง เขาก็จะจ่ายประมาณศพละหนึ่งล้านนะคะ บริษัทไหนที่ให้ความคุ้มครองต่ำอาจจะเหลือแค่สักห้าแสน ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย แล้วตัวเรามันจะเกิดอะไรขึ้นนอกจากที่ประกันกับพรบเขาจะจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่า ตัวเราเองเนี่ยก็ยังต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก นอกจากที่เราจะต้องต้องชดเชยให้กับผู้ที่ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่าการที่เรา ขับรถไปชนคนเสียชีวิตเนี่ย ไม่ว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่อุบัติเหตุก็ตามนะคะ ทางกฎหมายเนี่ยเราก็ถือว่า เขาจะถือว่าเราเนี่ยเป็นผู้ละเมิดนะคะ ก็คือไปทำความผิดเนี่ยแหละ และยิ่งมันมีการเสียชีวิตขึ้นมาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นคดีอาญา มันมีทั้งความผิดทั้งทางทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาเลยนะคะ ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยต้องบอกว่ามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยมันจะบอกว่าผู้ใดกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี แล้วก็มีโทษปรับด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากมันมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับแบบนี้เนี่ยเป็นคดีอาญาแน่นอนว่าถ้าเกิดเหตุปั๊บ โทรเรียกประกันปุ๊บตำรวจมาปุ๊บแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องโดนจับกุมตัวไว้ก่อน แต่ถ้าเรามีประกันภาคสมัครใจนะคะอันเนี้ยพรบจะไม่คุ้มครองและพรบจ่ายแค่แค่รักษาการบาดเจ็บของเราแล้วก็คู่กรณีแต่ถ้ามีประกันชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกพวกเนี้ยประกันจะจ่ายให้ก็คือว่า เราชนเขาเสียชีวิตตำรวจจะควบคุมตัวเราไว้ก่อน นะคะ ต้องมีเงินมาประกันตัวถึงจะกลับไปไปทำใจนะคะไปตั้งสติที่บ้านได้นะตัวนี้ถ้ามีประกันปุ๊บประกันเขาจะคุยกับตำรวจให้แล้วเอาเงินประกันเนี่ยแหละไปวาง นะคะคดีพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถส่วนบุคคลเนี่ยเงินประกันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้าเป็นรถที่ใช้เชิงพาณิชย์พวกนี้นะคะ เอ่อ เงินประกันมันก็จะสูงขึ้นประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท ตัวนี้นะคะต้องไปดูอีกทีว่าประกันจะจ่ายให้เราเท่าไหร่มันจะเป็นไปตามความคุ้มครองประกันรถยนต์ที่เราทำเอาไว้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นประกันที่ทั่วไปนะเขาก็จะมีให้ตั้งแต่ช่วงประมาณ สองแสน บาท สามแสน บาท ห้าแสน บาทเป็นเงินประกันที่เตรียมไว้ให้ตามเขาเรียกว่าตามสัญญาประกันภัยแต่ว่า มันก็มีบางบริษัทประกันเหมือนกันที่ที่ให้เงินประกันตัวผู้ขับขี่ตรงเนี้ยน้อยลงไป ถ้าสมมุติว่ามันจะมีบางประกันเนาะที่เขาเน้นขายประกันราคาถูกเขาก็จะไปลดความคุ้มครองข้างในโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ ความคุ้มครองด้านการประกันตัวผู้ขับขี่แบบนี้นะคะเขามักจะคิดว่าโอ้ยคนไม่ค่อยได้ใช้หรอกนานๆใครมันจะชนคนตายบ่อยๆนะคะเขาก็ไปลดความคุ้มครองมันลงมาอาจจะเหลือ ห้าหมื่น บาทอะไรแบบนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรากลายเป็นว่าเราไปทำประกันที่มันมีความคุ้มครองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แบบนั้นนะคะแล้วเราโดนให้วางเงินประกันตัวเนี่ยสมมุติว่าแสนหนึ่ง แปลว่าบริษัทประกันเนี่ยจ่ายเงิน จ่ายเงินค่าประกันตัวให้เราเนี่ยห้าหมื่น เราต้องไปวิ่งหาเองอ่ะอีก ห้าหมื่น บาทนะคะถึงจะได้รับการประกันตัวแต่ถ้าเราทำประกันที่มันวงเงินสูงขึ้นมาแล้วเนี่ย ประกันเขาก็มักจะจ่ายให้คุ้มครองทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้แล้วก็ ระหว่างสมมุติว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่ต้องบอกว่าจริงๆแค่เราชนธรรมดาเนี่ยเรายังตกใจเลย แต่ถ้าถึงกับต้องมีคนเจ็บคนตายเนี่ยรับรองว่า ค่อนข้างที่จะตั้งสติยากอยู่เหมือนกัน ใครที่ทำประกันเอาไว้นะคะก็สามารถโทรหาบริษัทประกันของคุณได้เลยนะคะถ้าเป็นของทิพยะเนี่ยโทรหนึ่งเจ็ดสามหก กดหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดสามหกนี่จะเป็นเบอร์ call center เขากดไปปุ๊บเขาจะมีแบบเอ่อเหมือนกับว่าเป็นระบบอัตโนมัติว่าติดต่อเรื่องอะไรแจ้งเคลมฉุกเฉินอะไรเงี้ยให้กดเลขหนึ่งไปเลยนะคะมันจะ ตรงไปที่หน่วยรับแจ้งเคลมหน่วยรับเหตุได้เลยนะคะอันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะโทรไปได้หนึ่งเจ็ดสามหกกดหนึ่งโทรไปปั๊บเนี่ยถ้าเกิดเราตกใจเราก็แจ้งเหตุให้ชัดเจนเลยว่าเกิดเหตุอยู่ตรงไหนรายละเอียดเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างทะเบียนรถ ของเราเป็นยังไงทะเบียนรถคู่กรณีเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีใครเจ็บใครเป็นอะไรไหมอะไรแบบนี้นะคะแจ้งให้ชัดเจนพื้นที่ให้ชัดเจนเขาจะได้มาหาเราได้เร็วๆแล้วก็ถ้าเรากังวลไม่มั่นใจว่าจะต้องทำยังไงบอกได้เบื้องต้นว่าต้องบอกได้ว่าเอ่อเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะคะเขามักถูกเทรนมาแล้วล่ะว่าให้มีความรู้เกี่ยวกับการกฎหมายเบื้องต้นเราสามารถปรึกษาเขาได้ว่าตอนนี้เราต้องทำยังไงนะคะคนเจ็บคู่กรณีของเราเนี่ยเขามีประกันหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีเราดูแลอะไรเขาได้เบื้องต้นนะคะเพราะต้องบอกว่า เอ่อ อุบัติเหตุแบบเนี้ยถึงกับคนเสียชีวิตไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้ามันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย สิ่งที่เราทำได้เนาะ เราก็ต้องรีบ ช่วยเหลือเขาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าชีวิตคนน่ะสำคัญที่สุดเขาอาจจะมีโอกาสรอดก็ได้ถ้าเราช่วยเหลือเขาและดูแลเขาอย่างอย่างดีอย่างทันท่วงที รีบโทรหา โรงพยาบาลหากู้ภัยนะคะมีดูห้ามเลือดพยายาม ดูจัดทิศทางไม่ให้มีรถมาชนหรือว่าทำให้เกิดความเจ็บป่วยหรือว่าการบาดเจ็บกับร่างกายของของผู้ที่เราไปละเมิดเพิ่มอีกนะคะแล้วก็แนะนำว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย คือแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจแต่ถือว่าเรามีความผิด เราก็ควรจะชดเชยดูแลครอบครัวผู้เสียหายมีการขอโทษอย่างจริงใจนะคะคือเรียกว่าต้องต้องทำอะไรที่วิญญูชนควรทำคือทำอะไรที่ ที่มันควรจะทำอะอย่างที่เรารู้สึกผิดจริงๆนะคะตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่า ใครที่รถมีกล้องมีการถ่ายรูปอะไรเงี้ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ให้ได้มากที่สุดก็ ก็จะเขาเรียกว่า เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ส่วนหนึ่งในการที่ว่าเราจะต้องไปขึ้นศาลหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ย มันควรจะเกิดจากการที่เราไม่ได้เจตนา ดังนั้นเนี่ยเวลาศาลเขาพิจารณาโทษอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดูที่การกระทำของเราด้วยว่า เอ่อเราตกใจไหมเรามีการช่วยเหลือผู้ที่เราไปละเมิดเขายังไงบ้างช่วยเหลือคนคนเจ็บคนตายยังไงบ้างนะคะตัวนี้ก็มีผลต่อรูปคดีแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะเกี่ยวกับคดีความตรงนี้เนี่ยบริษัทประกันเขาก็จะดูแลเรานะคะตาม วงเงินในกรมธรรม์ที่เขามีเอาไว้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าประกันรถยนต์เนาะที่มีไว้เนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ซ่อมรถเรากับซ่อมรถของคู่กรณีอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยเกิดวันไหนที่มันมีเหตุฉุกเฉินแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าบริษัทประกันเขาก็ช่วยจ่ายด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายเบื้องต้นให้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่ว่าเนาะมีประกันไว้ก็อุ่นใจกว่าดังนั้นเนี่ยก็ขอให้สบายใจได้ว่าประกันเราเนี่ยจ่ายไปปีปีนึงเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลแค่เรื่องซ่อมรถอย่างเดียวดูแลเรื่องอื่นให้เราด้วยนะคะ อันนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้เราพูดคุยเกี่ยวกับอ่า topic ไหนเพิ่มเติมในใน episode ต่อไปนี้ก็สามารถคอมเมนต์นะคะหรือว่า inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ